นี่คือท่อน้ำ4นิ้วนะครับ4นิ้วนะฮะท่อ4นิ้วนะฮะ ท่อน้ำ4นิ้ว ได้น้ำเยอะมากปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ที่ใช้ไฟน้อยๆแต่ได้น้ำเยอะๆแบบนี้ จัดได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำปั๊มใช้โซลาร์เซลล์นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมีท่อ3นิ้วและท่อ4นิ้วให้เลือกนะครับ เป็นมอเตอร์650วัตต์นะครับรุ่น3นิ้วจะเป็นมอเตอร์650วัตต์24โวลต์นะครับแล้วก็รุ่น4นิ้วจะเป็นมอเตอร์850วัตต์48โวลต์นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์บัสเลสแท้นะครับไร้แปรงถ่านนะครับไม่มีอายุขัยในการใช้งานของแปรงถ่านจะมีวงจรควบคุมอยู่บนหัวปั๊มทั้ง2รุ่นเลยนะครับตัวปั๊มเป็นอลูมิเนียมปลอดสนิมนะครับตัวนี้ใช้เป็นคุณภาพสูงเกรด A นะครับมอเตอร์เป็นขดลวดแท้ 100% นะครับรับประกันหลังการขาย1ปีนะครับตัวนี้ในแบรนด์ของ MITSUZAKI นะครับนี่นะครับเป็นแบรนด์ที่ มีการรับประกันหลังการขายนะครับวันนี้ผมได้มาต่อท่อน้ำ4นิ้วให้ดูแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ ได้น้ำสะใจมากนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจปั๊มน้ำที่สูบน้ำได้เยอะๆนะครับสูบเข้าไร่เข้านาเนี่ยฮะ ทำไร่ทำนาต้องการน้ำเยอะๆปริมาณเยอะๆแรงส่งดีๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับเนี่ย รุ่น4นิ้วนะฮะ ตัวนี้ใช้แค่2แผงนะครับตัวนี้ใช้2แผงอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูแผงก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเดินดูแผงตัวนี้ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ที่กำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ต่อ2แผง เนี่ยฮะ ใช้แผงโซล่าเซลล์2แผงนะครับแล้วก็ลากสาย นะฮะลากสายไปเนี่ยฮะ ลากสายไป2แผง2แผงต่อแบบอนุกรมนะครับอนุกรม ถ้าเรายืนบังน้ำก็จะเบานะฮะเป็นแผงแตกด้วยนะครับใช้แผงที่ทดสอบเป็นแผงมีตำหนิด้วยนะครับ2แผงใช้2แผงเท่านั้นนะฮะ ก็ได้น้ำ เต็มที่ 100% นะครับก็คือเนี่ยฮะต่อสายมา ปลั๊กก็เสียบสดอยู่เลยนะครับแล้วก็ไล่ไปเนี่ยฮะ รุ่นที่เรากำลังทดสอบอยู่จะเป็นรุ่นท่อน้ำ4นิ้วนะครับ850วัตต์ ต่ออนุกรม2แผงจะได้ไฟ80โวลต์นะครับแผง40โวลต์ตัวนี้ครับ น้ำออกมา อันนี้คือท่อน้ำ4นิ้วนะครับ4นิ้วนะฮะท่อ4นิ้วนะฮะ ท่อน้ำ4นิ้ว ได้น้ำเยอะมาก วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับรุ่น3นิ้ว 2,850 บาทรุ่น3นิ้วราคา 3,350 บาทนะครับท่านใดสนใจปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ที่ใช้ไฟน้อยๆแต่ได้น้ำเยอะๆแบบนี้ จัดได้เลยครับ นะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ